ที่พักทั้ง 3 คืนจะพักที่โรงแรมพิมานอินแกรนด์ วันแรก ทานข้าวเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ที่ร้านอาหารบ้านร้อยศิลป์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที เดินทางไปศึกษาสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ที่ปางกู่บัวมาศ ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ เวลา 10 นาฬิกา 40 นาทีถึง 11 นาฬิกา ไปต่อที่สิม วัดสว่างบัวมาศ สถานที่โบราณอีกที่ใกล้เคียงกัน เวลา 11 นาฬิกา 20 นาทีถึง 12 นาฬิกา 30 นาที ทานข้าวที่บ้านดินแดง เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที ไปชมโบราณสถานที่พระธาตุดินแดง เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ไปทานข้าวที่คาเฟ่คุ้มปิยศิลป์ จบทริปวันแรก วันที่ 2 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ทานข้าวที่ร้านเช็คอินริมทาง เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที ไปชมแลนด์มาร์คของบรบือที่วัดโพธิ์ศรีห้วยทราย เวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ไปล่องแพที่แพน้ำใสและทานข้าวที่นั่น เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ไปทานข้าวและปาร์ตี้ที่ไลออนช็อกเกอร์โลมาคาเฟ่ จบทริปวันที่ 2 วันที่ 3 เวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ทานข้าวที่ริมชนกุ้งเผา เวลา 10 นาฬิกา 20 นาทีถึง 12 นาฬิกา เที่ยวที่สะพานไม้เชียงคำ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีถึง 13 นาฬิกา 30 นาที ทานข้าวที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอิซากายะโอโซ เวลา 13 นาฬิกา 40 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาที เที่ยวคาเฟ่ที่ดาวเรืองคาเฟ่ เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 50 นาที จบทริปที่ตาดน้ำบรบือและชมพระอาทิตย์ตกยามเย็น